อ่า หน้า สองร้อยยี่สิบหก นะคะ สองปี ยี่สิบแปด สัปดาห์ คิดเป็นกี่สัปดาห์ อ่ะ เขาถามเป็นสัปดาห์ ฉะนั้นหน่วยตรงนี้เป็นสัปดาห์อยู่แล้ว เราก็เก็บไว้ก่อนเนาะ เราก็แปลงปีเป็นสัปดาห์ แล้วค่อยเอามาบวกอีก ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ วิธีคิด อ่ะ เนื่องจาก หนึ่งปีมีกี่สัปดาห์คะ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ดังนั้น สองปี คิดเป็น ห้าสิบสอง บวก ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบสอง คูณสอง นั่นเอง ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่ สัปดาห์ ถ้า สองปี ยี่สิบแปด สัปดาห์ คิดเป็น เราก็เอา หนึ่งร้อยสี่ มาบวกกับ ยี่สิบแปด นะคะ จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง สัปดาห์ อ่ะ ข้อที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง คิดเป็นกี่วัน กี่ชั่วโมง ฉะนั้นเราต้องแปลงชั่วโมงให้กลายเป็นวันใช่ไหมลูก อ่ะ เนื่องจาก แปลงชั่วโมงกลายเป็นวัน เขียนหน่วยชั่วโมงกับหน่วยวันก่อน อ่ะ ชั่วโมงกลายเป็นวัน เนื่องจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ไหมคะ เท่ากับ หนึ่ง วัน อ่ะ ถ้า แปดสิบ ชั่วโมง ก็เท่ากับ แปดสิบ หารด้วย ยี่สิบสี่ ทำไมต้องเอามาหาร ดูหน่วยแปลงชั่วโมงเป็นวันนะ แปลงชั่วโมงเป็นวันเนี่ย มันมากไปน้อย ใช่ไหม แสดงว่าต้องเอามาหารนะคะ วิธีการสังเกตนะ อ่ะ เอามาหารนะคะ แปดสิบ หารด้วย ยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดไหม ยี่สิบสี่ คูณเจ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด เจ็ดสอง สิบสี่ อ๋อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูก อ่ะ เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ เจ็ดนะ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด เจ็ดสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้เป็นสอง ตรงนี้ได้เป็นหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้คือเศษนะคะ ฉะนั้นหารกันแล้วได้เจ็ด เศษสิบสอง อ่ะ ได้เจ็ดเศษสิบสองนะ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง คิดเป็น เจ็ดวัน สิบสอง ชั่วโมง อ่ะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ ยาชนิดหนึ่งผลิตเมื่อวันที่ สิบสอง กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหมดอายุวันที่ สิบสอง มีนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาชนิดนี้มีอายุนานกี่ปี กี่เดือน อ่ะ เริ่มตั้งแต่ผลิตเนาะ ผลิต สิบสอง กันยา หกสิบ ไปจนถึง สิบสอง กันยา หกหนึ่ง ใช้เวลากี่ปีลูก หนึ่งปี ต่อไป สิบสอง กันยา หกหนึ่ง ไปจนถึง สิบสอง กันยา หกสอง ใช้เวลาอีก หนึ่ง ปี ใช่ไหมคะ อ่ะ กันยา หกสอง เสร็จแล้ว สิบสอง กันยา กันยาแล้วก็อะไรลูก มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยากันยาแล้วก็ตุลา ตุลาแล้วก็พฤศจิกา พฤศจิกาแล้วก็ธันวา ธันวาแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ก็มกราหกสาม กุมภาหกสาม แล้วก็มีนาหกสามนะคะ อ่ะ ฉะนั้นตรงนี้เริ่มต้นผลิตเมื่อวันที่ สิบสอง กันยา แล้วก็หมดอายุตรงนี้นะคะ หมดอายุ หมดอายุ มีนาหกสาม สิบสอง มีนาหกสาม ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ นี้เป็นหนึ่งปี หนึ่งปีบวกหนึ่งปีเป็นสองปี สองปีกับกี่เดือนนะ นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกเดือน ข้อนี้ก็ตอบ สอง ปี หก เดือน